สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงสวีเดนแล้ว เอะเอะดู ตอนนี้ก็กำลังออกจากเรือนะคะทุกคน คนเยอะมาก คนบักหลายเลย เนี่ยทุกคน หัวเรือ ถึงสวีเดนแล้วจ้า เมืองสวีเดน ท่าเรือ อุ้ยสะพานข้ามไปไหนเนาะ ขนมอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็กำลังไปนั่งรถ บัส เข้าในเมืองนะคะทุกคน รถทัวร์จ้า เอ้า ตอนนี้ก็อยู่บนรถบัสแล้วนะคะทุกคน
รถบัสมันก็ทันสมัยดีนะพี่ทุกวันนี้นะมันสวยดีปกติมันจะไม่เต็มนะพวกเราพวกเดียว
ขึ้นรถบัสแล้วตอนนี้จะเข้าในเมือง ตอนนี้เราก็มาถึงในเมืองสต็อกโฮล์มแล้วจ้า มากับรถบัสคันนี้พี่น้อง เนี่ย ถึงสวีเดนแล้ว สต็อกโฮล์ม สต็อกโฮล์ม อันนี้ห้างบ่ หรืออะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หนาว ดูทุกคน อู้อากาศเย็นมากเลยอะอากาศเย็นกว่าฟินแลนด์เยอะเลยเนาะ
ลมที่ติด
ลมแรงกว่าฟิ โอ้ ลมแรงมากเลยอะ ทุกคน ขาม โอ้โอ้โอ้ โอ้ ทุกคน ลมแรงมาก โอ้โห เปิด ดูบ้านเมืองเขาทุกคน บ้านเมืองสวีเดน สวีดิชสวีเดน ครั้งแรกที่มาสวีเดนนะเนี่ย อืม ปาดลมสิพับปิว โอเคทุกคน ฮะ โอเค โอเค คนเรามันก็มีผิดพลาด ผิดพลาด เฮ้อเมอเฮ้อเมอ โอ้ดูทุกคน ไว้บนหัวดีกว่าสิบนลืม เดินเที่ยวเมืองสวีเดน ดูบ้านเมืองเขา ตึกเขาไม่สูงนะ ตึกไม่ค่อยสูง อุ้ยนะเซเว่น <laughs> เฮ้ย มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย ตื่นเต้นมาอยู่เมืองนอกไม่เคยเห็นเซเว่น เมืองสวีเดนมีเซเว่นไหม ฟินแลนด์ไม่มีเซเว่นก็เลยตื่นเต้น โอ้วีวอวีวอ ทุกคนสวีเดนมีเซเว่นด้วยเหรอเนี่ย บ่อยากเชื่อ ดูสิ ดูสิทุกคน
เพราะว่ามันไม่ถึงของ
สวีเดนเขามีเซเว่นนะ ข้ามอีกเหรอ
ไม่จะไปถามร้านไฟนะ
ตอนนี้ก็กำลังหาแท็กซี่กัน เมืองสวีเดนทำไมลมมันแรงแท้ ป๊าดลม เราจะไปตรงไหนเนี่ยเจน ไหนร้านอาหารไทยอยู่ไหน ใส่ร้านอาหารไทย เออไปเดินเดินไป
สลันเมือง
ไปเลย ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ คุณน้องนิด สวีเดน สวีเดน สวีเดนค่ะ ทุกคน โอ้ยหนาวเนาะ เมืองนี่หนาวกว่าฟินแลนด์เด้อพี่น้อง เย็นเย็น ดีนะค่อยใส่เสื้อไหมพรมมา ถ้างั้นก็หนาวค่ะ โอ้โห ดูบ้านเรือนเขา ห้างบ่เนี่ย ร้านค้าใช่ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ
เมืองอะไร ทับสตาทับลาบสา
เมืองอะไร
พระไอ้นี่อ๋ออยู่ตรงข้ามกับไอ้โตหลีตรงนู้นร้านอาหารไทย ไปไทยไปเลย นู่นโตหลีอยู่ตรง
ดูบ้านเมืองสวีเดน เราเพิ่งมาครั้งแรกทุกคน สุดสวยว่ะจีดสีลายเขียว สองสาว เดินหาที่ อันนี้เขาซ่อมอะไรเนี่ย อุ้ยนี่สวยอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดสกูตเตอร์นะคะทุกคน พาขาม เช่าสกูตเตอร์คนละคันเนี่ยไปเนี่ย ดูคน อะไรนิด โหเนี่ยตลาดดอกไม้เนี่ย นี่นี่นี่